เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับ รถของเราทุกคันการันตีสภาพนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับ ขับส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับผม โอเคครับมาเลยครับ มาพบกับรถหรู รถซีดานขนาดใหญ่ยอดนิยมของเราเลยนะครับ เป็นพระเอกของเราเลยนะครับ นางฟ้าคันนี้บอกได้เลยครับ มือเดียวออกห้างครับผม สวยจัดเลยครับ เป็น TOYOTA CAMRY ครับ 2.4 Q VVT-i ครับผม คันนี้รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ 2,400 cc VVT-i ครับ ตัวท็อปสุดครับผม Airbag 4 ลูก เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ สวยงามสุดๆเลยครับ รถใหญ่หรูหราคันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับ มือเดียวออกห้างเลยนะครับ คันนี้ครับผม นี่ครับ รถเจ้าของกิจการครับ จากจังหวัดชลบุรีครับ และทำประกันชั้นหนึ่งมาตลอดเลยครับ มีประกันชั้นหนึ่งถึงปลายปีเลยนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ รถทรงดีประวัติดีครับ สีสวยดำเข้มทั้งคันฮะ สวยครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ รถเดิมบางสนิทเลยครับ สภาพสีจัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 95% เลยครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ริ้วรอยขนแมวก็แทบไม่มีครับ น้อยมากๆครับผม ล้อแม็กขอบ 18 ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ ลายนี้ครับ ใหม่ๆเลยครับ ยางสภาพดีนะครับ เป็นยางนอกนะครับผม นี่ครับ ยางปี 15 ครับผม ดอกสวยเลยครับ สต็อกอาจจะเก่าหน่อยครับ แต่ได้ปีได้สภาพการใช้งานครับ ดอกสวยครับ ขับนุ่มเงียบนะครับ ไม่มีเสียงหอนนะครับ ใช้งานดีเลยครับ ขับดีมากเลยครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง perfect เลยนะครับ ช่วงล่างล่าสุดเพิ่งทำไปเกือบๆ 20,000 บาทครับ ใบเสร็จยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูล้อกันแบบสวยๆชัดๆเลยครับ แม็กขอบ 18 ครับผม สวยงามหมดจดครับ นางฟ้าคันนี้ครับดำเข้ม ตัวท็อปปี 02 ครับ ท่านใดหาอยู่เอาไว้ใช้งานนี่ ราคาแบบนี้นี่เกินคุ้มสุดคุ้มเลยนะครับ รถประวัติดียอดเยี่ยมครับผม มือเดียวมือแรกป้ายแดงครับ มีประกันชั้นหนึ่งให้ไปด้วยนะครับ สวยงามหมดจดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ มาชมความงดงามภายในกันเลยนะครับ ภายในนี่สวยจัดจริงๆเลยนะครับ สวยงามเลยครับผม สะอาดสะอ้านหรูหราตัวท็อปสุดครับ เป็นลายไม้ครับแอร์แบ็ก4ลูกนะครับผมตัวนี้ครับ เลขไมล์นะฮะวิ่งมา 190,000 กว่ากิโลนะครับ ยังไม่ถึง 200,000 นะครับ ไมล์สวยๆน้อยๆเลยฮะใช้งานมาไม่หนักเลยครับผม งดงามมากเลยนะครับ รถเจ้าของดูแลมาดีมากครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ชมสภาพภายในกันเลยครับ สวยสะอาดตามากเลยครับผม ดูแลมาดีมากเลยนะครับ สภาพเบาะ งดงามเลยครับ แผงข้างลายไม้ สวยเลยนะครับ นี่ครับ ตัวท็อปสุด 2.4 Q นะฮะ นี่ครับ งดงามแบบนี้เลยครับผม เครื่องเล่นเครื่องเสียงนี่เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ อย่างคลาสสิกเลยนะครับ เดิมๆติดตัวรถมาเลยครับ เดิมๆสนิทเลยฮะ นี่ชมแบบชัดๆเลยฮะ หัวเกียร์แป้นเกียร์ สวยแบบนี้ครับ นี่ครับ งดงามมากเลยนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ นี่ครับ ช่องแอร์หลังโอ้นี่พรมของแคมรี่จากห้างมายังอยู่เลยฮะ ซึ่งน้อยมากนะครับ ที่รถอายุขนาดนี้จะมีพรมที่ได้มาจากตัวรถตอนซื้อป้ายแดงมาเนี่ย คันนี้อยู่ครบถ้วนเลยครับ สะอาดสะอ้านงดงามมากเลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ประตูแน่นเลยนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีตกนะครับผม สวยงาม รถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้งานมาทนุถนอมมากเลยนะครับผม สวยเลยครับ สภาพเบาะ ชมแบบชัดๆเลยฮะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เลื่อนให้ดูหน่อยนะฮะ นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับผม สภาพชัดเจนมากครับ รถแบบนี้สภาพแบบนี้ เป็น signature ของเราเลยนะครับ อุดรรถบ้านครับ ขอให้สวยครับ ขอให้สวยขอให้แจ่มครับ ไม่อายใครครับ ไม่เป็นรองใครครับ เราต้องเอามานะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ประตูสวยแจ่มทุกบานนะครับ ลายไม้สมบูรณ์ไม่มีโทรมแม้แต่น้อยเลยนะครับ คอนโซลสวยกริบเลยครับ งดงามมากเลยฮะ เบาะสวยๆนะฮะ ปรับให้ชมเลยนะครับ เลื่อนได้อะไรได้หมดใช้งานได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ นี่ครับ ผมจะทดสอบนี่ด้วยครับ นี่ครับปุ่มนี้ครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ชมเลยครับ นี่ผมกดแล้วครับ ทำงานปกติครับผม นี่ครับปิดได้ด้วยครับ ใช้งานได้ปกติครับ สวยงามจริงฮะรถสภาพแจ่มๆเลยครับ แอร์หลังเย็นนะฮะเย็นทั้งคันครับเย็นฉ่ำครับผม ไม่มีปัญหานะครับพร้อมใช้งานครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ สวยงามหรูหราน่าใช้เลยครับ ลดราคาแบบนี้แสนกว่าบาทครับได้รถหรูๆไปใช้ครับ สภาพสวยๆกริบๆโปรไฟล์ดีเยี่ยมเลยครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ดูด้านท้ายกันเลยครับ ท้ายสวยงามเดิมๆเลยนะครับ ไฟธงไฟท้าย สวยใสครับผมนี่ครับ ชมกันแบบชัดๆเลยครับ 2.4 Q VVT-i ครับ นี่ครับ ตัวท็อปเลยนะครับเปิดกันเลย รถสวยเดิมทั้งคันเลยนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมสนิทเดิมหมดจดเลยครับผม ชมเลยครับ นี่ครับ รถเดิมๆแน่นอนนะครับ ถ้ามีชนยินดีรับคืนนะครับผมรับประกันสภาพครับ สวยครับ เดิมๆฮะ ฝาธงฝาท้ายเดิมบางนะครับ ตะเข็บเดิมทั้งคันครับ ห้องท้าย สวยๆเลยนะครับสะอาดสะอ้านครับกว้างขวางฮะ นี่ครับ รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับใช้น้ำมันล้วนๆตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นครับ ไม้อัดนี่ฮะ ยังสวยๆเลยครับเครื่องไม้เครื่องมือยางอะไรอยู่ในนี้นะครับนี่ครับชัดๆเลยฮะ สภาพยอดเยี่ยมมากครับรถคันนี้ครับ โปรไฟล์ดีขับดียอดเยี่ยมรถสวยเลยครับ โอเคครับผมไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีปลายปีครับเดือนธันวาปี64นะฮะปลายปีครับ รถคันนี้เป็นรถปลายปีเลยนะครับปลายปี02นะฮะ เดือนธันวาคม2545นะครับ รถสวยสุดยอดมากนะครับสภาพงามๆเลยนะครับ ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอก สวยๆครับผม รถเดิมสนิทเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมสติกเกอร์เพจ อยู่ครบทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกสันทุกขอบ ชมเลยครับ สติกเกอร์ครบถ้วนเลยครับผม คานเดิมหน้าตาเดิมนะครับนี่ครับเพจอยู่ตรงนี้นะครับ ครบถ้วนครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ รถงามมากเลยนะฮะ นี่ครับ รอยอาร์คอยู่ครบถ้วนทุกจุด คานเดิมสติกเกอร์เดิมๆฮะ รับรองครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์มีชนยินดีรับคืนนะครับ นี่ครับโลโก้โตโยต้าสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนครับ ฝากระโปรงเดิม นะฮะ เครื่องยนต์ตัวท็อปเลยครับผม เครื่องยนต์ 4 สูบ 2,400 ซีซี VVTi ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์เดินเพราะเลยนะครับ ระบบแอร์ ระบบพัดลมไฟฟ้าตัดต่อทำงานปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ รถขับดียอดเยี่ยมครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นครับ รถสภาพพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ ช่วงล่างเพิ่งทำมาใหม่ๆครับ ชุดใหญ่เลยครับหมื่นกว่าบาทเกือบ20,000ครับ สวยงามมากเลยครับรถคันนี้ สภาพพร้อมๆ โปรไฟล์ดี และมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ให้ไปด้วยเลยนะครับ รถรุ่นนี้ปีนี้อายุขนาดนี้ทำประกันชั้นหนึ่งยากมากแล้วนะครับ ที่ทำได้ก็เพราะว่าต่อมาตลอดครับ เป็นลูกค้าประวัติดีครับ บริษัทเขาให้ทำได้ต่อเนื่องครับผมนะฮะ นี่ครับ สวยใสปิ๊งๆเลยนะฮะ สภาพชัดเจนมากครับ สุดยอดครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ รถคันนี้สภาพหายากจริงๆนะครับ นางฟ้าคันนี้ครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม